ปีนี้เป็นปีที่สิบห้า <coughs> หลังจากที่ พระเดชพระคุณพระโพธิญาณเถร ได้มีการเกี่ยวข้องกับการละคณะสงฆ์ ไปโดยกฎของธรรมชาติ <coughs> ที่เราเรียกว่า หลักขันธ์ คือขันธ์ห้า เปลี่ยนสภาพ เข้าไปสู่ หลักการ ของธรรมชาติดังเดิม คือมาจาก สภาพดังเดิมอย่างไรก็ไปสู่สภาพดังเดิมอย่างนั้น พวกเราที่เป็นสานุศิษย์ <coughs> ก็ได้ทำหน้าที่ ในส่วนที่จะจรรโลง รักษาไว้ซึ่ง กฎระเบียบกติกา ต่างๆที่จะทำให้การทำหน้าที่ของเรานั้นเป็นไป ในทิศทางที่ ทำให้เกิด มีส่วนได้ประโยชน์ เราก็ได้มารวมกัน การที่ได้มารวมกันอย่างนี้ <coughs> ก็มีส่วนให้เราทั้งหลายได้ประสบการณ์ การได้ประสบการณ์ก็เป็นข้อมูล ที่เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้นำไป เกี่ยวข้องกับการทำหน้าที่ การทำหน้าที่ ถ้าไม่มีประสบการณ์ การทำหน้าที่อาจจะมี ส่วนทำให้เกิดความไม่สมบูรณ์ได้ที่จัดทำทุกปีนั้นก็ เพื่อให้เราได้ <coughs> มีส่วน ได้ศึกษาได้ พัฒนา เพราะเราในฐานะก็ เป็นผู้ที่จะทำหน้าที่เป็นผู้นำของสังคม ไม่คนไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงได้ ผู้นำสังคม จะต้องมีความพร้อม ถ้าไม่มีความพร้อมผู้นำ ก็จะทำให้สังคมล้มเหลว ดังนั้นเราอาศัยประสบการณ์ จากที่ได้ มีการมีส่วนร่วมได้มาร่วม ร่วมจัดร่วมทำ กันมา ก็ให้เราได้ นำเอาไปคิด อย่าคิดว่าเป็นเรื่อง ไม่ใช่หน้าที่ <coughs> เพราะเราไม่ใช่ว่าเราจะเป็นผู้ตามอยู่เสมอ ครั้งแรกเราก็คงจะเป็นผู้ตาม เป็น ปัจฉา เป็นผู้ตามอย่างนี้ก็ ก็มีส่วนการเก็บข้อมูลได้ พระอานนท์ ตามหลักที่เราได้ศึกษา ที่ ท่าน ได้ตามเสด็จ พระบรมศาสดา เพราะท่านต้องถือว่าท่านจะต้องทำหน้าที่ รับผิดชอบ ทุกอย่าง ในการติดตาม เป็นปัจฉาสมณะ ว่ามีอะไร ที่พระองค์ท่านได้กระทำ อันนี้ก็คล้ายๆกัน เรามาเราก็มา เรียนรู้กัน ทั้งในส่วน ภายนอก ทั้งในส่วนภายใน <coughs> ภายนอกเป็นเครื่อง บ่งบอก ถึงการกระทำ ภายในก็มีส่วน อันนี้เราก็ได้ มาร่วมกัน ฉะนั้นพระอานนท์ที่ติดตามพระพุทธองค์ เกี่ยวกับที่พระองค์ได้ทรง ทำหน้าที่ ของพุทธกิจ พระอานนท์ก็ต้องจดจำว่าท่านมีส่วนเกี่ยวข้องกับใคร แล้วด้วยเหตุผล ต่างๆออกมาในรูป คำสั่งสอน พระอานนท์เป็นผู้ทำหน้าที่ เราก็ในฐานะเป็นผู้ตามก็จะต้อง มีโอกาสเป็นผู้ ผู้นำด้วย เมื่อเราเป็นผู้นำเรามีประสบการณ์ การ เป็นผู้นำนี้ก็ต้องมีที่ปรึกษาด้วย อย่างน้อยก็มี คณะผู้ทำหน้าที่ ในการรับผิดชอบร่วมกัน เพราะผู้นำนั้น ถ้าไม่มี ผู้ที่ทำหน้าที่ ช่วยก็จะทำให้เราเกิดความบกพร่องได้ง่าย เพราะเราไม่ได้ทำเพื่อเรา เราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ถ้าเราทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มันก็ต้อง มีส่วนที่ มีการรับ ผิดชอบ ร่วมกัน พระพุทธเจ้า <coughs> ท่านมอบหน้าที่ต่างๆนั้น ท่านไม่ได้มอบหน้าที่ให้ บุคคล ท่านมอบหน้าที่ให้พระสงฆ์ พระสงฆ์ก็ไม่ใช่ตัวบุคคลบุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะต้องมีอย่างน้อยก็ สี่รูป สี่องค์ขึ้นไป นี่ถือว่า เป็นความสมบูรณ์ และทำไม่ให้เกิดความรู้สึกบกพร่อง เพราะพยาน ต่างๆนั้นเป็นเครื่องบ่งบอก เป็นเครื่องชี้วิถี ในการกระทำของเรา ถ้าเราอาศัยอย่างนี้ ความเสื่อมเสียก็จะ ไม่เกิดขึ้น และเราเองก็ ให้ความเคารพ ต่อ พระพุทธเจ้าด้วย พระพุทธเจ้าท่านให้เรามีส่วนของการกระทำ ในการอยู่ร่วมกันแบบ เรียกว่าบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น ในการทำสังฆกรรมประเภทปรณากรรม ถือว่าเป็น สังฆกรรมที่มี เนื้อหาสาระที่กินความหมาย ที่เราจะทำให้เกิดประโยชน์ร่วมกันด้วย ถ้าเรามามองในจุดนี้ถ้าเราให้ความเคารพในจุดนี้ ทรงไว้ซึ่ง พุทธอนุญาตอย่างนี้ จะไม่มีคำว่า เสียหาย ทั้งที่ผู้ที่อาจจะเกิดจาก ความไม่รู้ แต่เมื่อได้ ถูกตักเตือนว่ากล่าว ก็ยอมรับ ยอมรับด้วยความรู้สึกที่เรียกว่า ให้ความเคารพ ต่อพระพุทธเจ้า นี้ก็จะทำให้เราอยู่ร่วมกันอย่างไม่หวาดระแวง ให้ความรู้สึกอย่างนี้ มันจะเป็นประโยชน์ อันนี้ที่เราจัดกิจกรรมอย่างนี้ก็ เป็นส่วนสะสม ประสบการณ์ ของผู้ที่มาร่วม เราจะไม่ได้กลุ่ม ที่เรียกว่า มาก ก็พอที่จะทำให้กลุ่มของเรานั้น มีการ เจริญเติบโตได้ เพราะจากกลุ่มเล็กก็ไปสู่กลุ่มใหญ่ ไม่ใช่จากกลุ่มใหญ่ก็ไปหากลุ่มเล็กเราจะไปมองเอากลุ่มใหญ่เราเอามองเอาตัวกลุ่มเล็กเสียก่อนตัวบุคคลเสียก่อน ตัวเราเสียก่อนทำนองนี้เมื่อตัวเราก็ กลุ่มขึ้นมา ถ้าเรามองไปในแง่ที่จะทำให้ สังคมที่เรามีการเป็นอยู่นี้ เป็นไปในทิศทางที่ทำให้ เกิดความรู้สึกในทางเป็นธรรมเป็นวินัย ก็จะทำให้ มีความเจริญดี ดังนั้นหลักเหล่านี้เราก็ ถือว่ามามีประสบการณ์ เพราะการกระทำอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ว่าทำได้คนองค์เดียว หลายๆองค์หลายๆคนหลายๆกลุ่ม พุทธบริษัททั้งฝ่ายบรรพชิตอุบาสกอุบาสิกา ผู้ที่มีความรู้สึกจงรักภักดี ให้ความเคารพต่อ พระสัทธรรม ถ้าเราได้การกระทำ ในทางที่ เป็นธรรมเป็นวินัยมันก็ เป็นไปเพื่อความ สงบเรียบร้อยและเกิดความรู้สึก สังคม สงบเย็น อันนี้ก็ให้เราคิดให้เราพิจารณา ฉะนั้นก็นี่ก็เป็นเรื่องภายนอกหรอกแต่ก็เตือนสติไว้หน่อยอย่าถือว่า เรา มาเพียงแต่ มามันก็ไม่ดี เราก็ต้องมาสะสม ติดตามครูบาอาจารย์มาก็สะสมไปเรื่อยๆ สะสม มากๆมันก็มีการเจริญ เหมือนต้นไม้ที่มันอยู่ในที่ลุ่ม สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อการเจริญเติบโตก็คือพวกอินทรีย์วัตถุ ต่างๆที่มันไหลจากที่ดอนลงไปที่ต่ำ ทำให้เป็นปุ๋ย เป็นส่วนให้ต้นไม้เจริญเติบโตการเวลามันผ่านไปมันก็โตขึ้นโตขึ้น อันนี้ก็คล้ายๆกันพวกเราที่จะทำหน้าที่ในส่วนนี้ ก็ฉะนั้นก็ให้ มีสติหน่อยมี ความรู้สึกเอามาทบทวนพิจารณา เอามานึกมาคิด ให้เราตื่นตัวไม่ให้เกิดความรู้สึก แบบซบเซา แบบ มีการดำเนินชีวิตแบบ ความเสื่อมภาษาเราเรียกว่าขี้ค้าน ขี้เกียจขี้ค้าน พระพุทธเจ้าท่านก็ตำหนิติเตียนเพราะเป็นขี้ที่ไม่มีประโยชน์ แต่เป็นขี้อย่างอื่นก็คงจะเป็นประโยชน์อยู่ อันนี้ก็ให้เราได้เอามาคิดกัน จะได้เป็นเครื่องส่งเสริมให้เรามีวิริยะอุตสาหะ มีความภาคความเพียร ว่าชีวิตนี้จะต้อง ทำประโยชน์ ให้มากก็น้อย ประโยชน์ตน ก็ให้อยู่ในลักษณะที่เรียกว่าผู้ไม่พิการ ประโยชน์ผู้อื่น ก็ถือว่าเป็นส่วน เราที่จะต้องทำหน้าที่ด้วย ไม่นั้นก็เราจะกลายเป็น บุคคลที่ไร้ ยางอาย แต่คนไร้ยางอายนั้นก็ คงจะไม่ เกิดประโยชน์อะไร คงจะทำให้เกิดความเสื่อม ในทางที่จะทำให้เกิดความหายนะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มาร่วมกัน ปีที่สิบห้า หลังจากที่หลวงปู่ท่านได้ ละ เราผู้ที่เป็นศิษยานุศิษย์ไปตามกฎของธรรมชาติ เราก็พยายามทำหน้าที่ของเรา ในโอกาสนี้ฉะนั้นก็หลังจากนี้ไปเราก็ได้ทำกิจส่วนตัวกิจกรรมที่เราได้ตั้งไว้ แล้วก็หวนมาทำหน้าที่อันนั้น ก็จะได้ทำให้ กิจกรรมของเรานั้นเป็นไปด้วยความราบรื่น